สนับสนุนโดย เอ ไอ เอส Play โหลด Play ดูเพลิน
ที่เนี่ยนะคะเป็นร้านประจำของวาเลยนะคะ วัตถุดิบที่เขาใช้เนี่ยก็เป็นธรรมชาติหมดเลยค่ะแต่ไม่รู้ว่า ผักที่ร้านเนี่ยจะสดเท่ากับที่สวนคุณตรินหรือเปล่านะคะ
ก็ต้องลองดูครับ โอ้โหทำไมราคามันแพงขนาดนี้ครับ วัตถุดิบแต่ละอย่างนี่ราคามันถูกมากเลยนะโหอย่างดูสลัดเต้าหู้เนี่ย ต้นทุนผมว่าไม่เกินสามสิบบาทเนี่ยมาขายทั้งสองร้อยแปดสิบเนี่ย อ่า
ถ้าถ้าไม่ชอบร้านเนี่ยเราเปลี่ยนกันได้นะคะคุณตริน
อืมไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรผมสัญญาแล้วว่าผมจะ เลี้ยงข้าวคุณคือผมแค่ลืม คิดไปว่ามันมีค่าส่งกรุงเทพแล้วครับผมว่าข้าวปรุงที่นี่คงอร่อยครับเลยคิดแพงอะครับ <laughs> อ๋อ อ่า คุณวาเปิดก่อนเลยครับ
เลยค่ะลองชิมให้หน่อยสิคะว่าอร่อยไหม
นั่งไหนดีอะ
ก็ได้ในฐานะเป็นผู้เชี่ยวชาญจะลองชิมให้ก่อนแล้วกัน
แล้วโทษนะครับถ้าอยากจะได้เบอร์เจ้าของร้านนี่ต้องติดต่อยังไง
อ๋อค่ะดูได้ด้านหลังเลย
อ๋อโอเคครับขอบคุณมากนะครับ
อืม <laughs>
คุณวาโอเคหรือเปล่าครับแสบตาหรือว่า
อ๋อ โอเคค่ะก็ลองใส่เล่นดูเป็นไงคะน่ารักไหมคะ
ก็ ก็ก็ดูดีครับ
แหม วันหยุดยังทำงานเลยนะ พนักงานดีเด่น
นอกจากจะขยันแล้วเนี่ย ยังหน้าตาดีด้วยนะจ๊ะน้องมิ้น
บ้า
เอ้ยเลอะหมดแล้วมิ้น โหอะไรเปลี่ยนแก้วอะไรเปลี่ยนแก้ว
นี่ถ้าพี่วาเนสซ่ามาเห็นนะ คงประทับใจแย่เลยอะ
เขาบอกเลยนะไม่มีทาง
แต่ตัวเองก็ดูสนิทดีนี่
สนิทในฐานะทาสกับนายทาสอะดี
ถ้าตัวเองเหนื่อยอะก็ออกมาได้นะ มินไม่ว่าอะไรหรอก
อืม ยังอ่ะเขายังไหวอยู่ เอาจริงๆมันก็สนุกดีนะได้ทำอะไรที่ท้าทาย เดี๋ยวสั่งอาหารก่อนแล้วกัน
คุณตินคะ หลังจากนี้แล้วคุณตินอยากจะไป ช้อปปิ้งที่ไหนไหมคะ
จริงๆแล้วที่สวนผมก็มีทุกอย่างที่ต้องการอยู่แล้วนะแต่ไปได้ครับอ๋อมันมีอยู่ที่หนึ่งครับ
ค่ะ
แต่ไม่รู้คุณวาจะอยากไปหรือเปล่ามันจะ เหม็นแล้วก็ฝุ่นเยอะ เป็นไงครับ <laughs> นึกไม่ถึงว่าคุณวาจะชอบหนังสือเก่าด้วย
อ๋อ วาเป็นคนชอบหนังสือมากเลยนะคะ อืม ยิ่งตอนสมัยเด็กๆนะคะ วาจำได้ว่าวาชอบมาขลุกตัวอยู่ตามร้านหนังสืออย่างเงี้ยเป็นประจำเลยค่ะ พวกหนังสือหรือพวกแมกกาซีนอะไรพวกเนี้ย วาว่ามันคล้ายๆ time capsule นะคะ
อืม
มันจะบันทึกความทรงจำอะไรเหล่านั้นเอาไว้ ยิ่งเก่าเท่าไหร่ มันก็ยิ่งมีความทรงจำมากขึ้นเท่านั้นนะคะ วาเป็นคนชอบกลิ่นหนังสือ ชอบกลิ่นพิมพ์นะคะ
ผมก็ชอบครับ แถมความรู้สึกที่นิ้วได้สัมผัสกระดาษ ได้ถืออะไรเป็นชิ้นเป็นอัน จะให้อ่านในโทรศัพท์หรือคอมนี่มันแทนกันไม่ได้เลยนะ ส่วนผมนี่ได้หนังสือเล่มเก่ามาเล่มหนึ่ง
แต่คุณตินคะ บางทีเราช่วยซื้อหนังสือใหม่ๆบ้างก็ดีนะคะ สำนักพิมพ์เขาจะได้อยู่รอดไงคะ
แต่หนังสือเก่านี่มันเหมือนผมดี เป็นของที่คนไม่ต้องการแล้ว แถมช่วยลดโลกร้อนด้วยครับไม่ต้องไปตัดต้นไม้ทำกระดาษพิมพ์เพิ่ม แต่อย่างที่คุณวาบอก หนังสือเก่านั้นมันมีความทรงจำดีนะ ทุกครั้งที่ผมซื้อก็อดคิดไม่ได้ว่าเจ้าของเก่าเขาเป็นใคร สงสัยไม่ได้มากรุงเทพนานครับ ผมลืมไปเลยว่ามีจักรยานอย่างนี้ให้เช่าด้วย
นั่นน่ะสิคะ วาก็ลืมไปเหมือนกันค่ะ
<laughs> แหมทีแรกผมนึกว่าจะอดปั่นซะแล้ว แต่ทีนี้เนี่ยแหละ ในที่สุดเราจะได้ปั่นจักรยานกันแล้ว
อ๋อ
เอ้าคุณวา คุณวาเป็นไรบ้างครับเจ็บไหม
คือ คือ
ไหนดูขอดูครับ
คือเข่าว่าเป็นแผลนะคะ
เอาแล้ว ทำไมคุณวาไม่บอกว่าเป็นแผลอยู่แล้วล่ะครับผมจะได้ไม่ชวนมาปั่น
ก็ คือ นานๆคุณจะเข้ามากรุงเทพทีวาก็เกรงใจอะค่ะไม่อยากทำให้เสียบรรยากาศ คือ ตอนแรกคิดว่าไหวอะค่ะ แต่สักพักหนึ่งก็ไม่ไหว
แล้วนี่นี่เจ็บไหมครับ
เจ็บสิคะ
ข้างในจะมีเลือดไหลไหมครับ
อ๋อไม่แล้วค่ะ
ไม่ไหวไม่เป็นไรครับ เอางี้แล้วกัน นั่งซ้อนผมดีกว่า
ดีค่ะ
นะมาลุกไหวไหมครับ
ได้ค่ะ
เอาเอา
<laughs> อุ๊ยตรงนั้นมีน้ำด้วยนะคะน่ะ
อ่า อืม
โอ้คุณตินค่ะไปทางนู้นค่ะทางนู้นค่ะไปนู้นตรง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 ไปนู้นเลยค่ะตรงนั้นค่ะตรงนั้นค่ะ
โอ้ทางนี้เหรอครับทางทางไหนครับทางนี้ทางนี้ อ่าทางทางทาง อืม วันนี้ คุณวาดูแปลกๆครับมีอะไรหรือเปล่าครับ
จริงเหรอคะ บางทีผู้หญิงที่มีความลับก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะ จะมีอะไรอีกหลายอย่างที่คุณยังไม่รู้นะ
ผมว่าไม่ใช่แค่ผู้หญิงหรอกครับ น่าจะทุกคนแหละที่มีเรื่องส่วนตัวที่เก็บไว้ เดี๋ยวผมจะไปซื้อน้ำครับคุณวารับอะไรไหมครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
อืมขอน้ำเปล่าขวดหนึ่งแล้วกันครับน้ำเย็นนะ
ฮัลโหล พีน
รายงานสถานการณ์ซิ
เออ ก็โอเคนะก็น่ารักดีอ่ะ ก็รอดอยู่ พี่
ครับ
แต่ว่าหนูว่าอยากจะถามพี่เรื่องนึงว่า ไอ้เรื่องรูปภาพใบนั้นน่ะ หนูถามเขาไปเลยดีกว่าไหมอ่ะมันคาใจมันอึดอัดน่ะ
ฉันว่าแกก็อยู่กับความสุขตรงหน้าไปก่อน ความจริงมันก็คือความจริง มันเปลี่ยนไม่ได้หรอก
หืมคุ้นๆนะ
แต่แกอยากรอ ถึงเวลาที่เหมาะสมก่อนไหมอ่ะแล้วค่อยถามเขาอ่ะ
เฮ้ย พี่เชื่อไหมหายนะระดับสิบแค่นี้ก่อนนะ โอ้
เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าครับ
อากาศนะคะมันร้อนนะคะโอ้ยเมื่อยไปหมดเลยอะค่ะ อืม
เอ่อ คุณวามาบิดขี้เกียจใส่ร้านเขาแล้วบิดยืดเส้นยืดสายเขาจะไม่ว่าหรอครับ
ก็ไม่ว่าหรอกค่ะเจ้าของร้านน่ะเขาใจดีค่ะ เราน่าจะเปลี่ยนกิจกรรมอะไรทำกันดีไหมคะ
อ่ะครับ
เออฉันว่าไป
ก็ได้
ปั่นเป็ดเรือ
ปั่นเรือเป็ด
เออใช่ค่ะไปไหมคะคุณติน
แล้วก็ก็ไม่ใช่คุณวาจะปั่นไหวเหรอครับเข่าเจ็บอยู่อ่ะ
ก็ให้คุณตินปั่นสิคะแล้วเดี๋ยวว่าให้กำลังใจเต็มที่
ผมปั่น ให้กำลังใจเอ่อ
นะคะอย่าเอ่อเลยไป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 ค่ะไปเถอะ
อ่ะครับอ่ะครับก็ก็ได้ครับ
ว่าว่าที่นี่สงบมากเลยนะคะ วาเคยคิดนะคะว่าถ้าวามีลูกเนี่ย วาจะพามานั่งปั่นเรือเป็ดแบบเนี้ยค่ะ
แล้วคุณวาคิดว่าจะเป็นลูกสาวหรือลูกชายครับ
ลูกผู้หญิงดีกว่าค่ะจะได้สวยเหมือนแม่ แล้วคุณตินไม่คิดเรื่องจะมีครอบครัวบ้างเหรอคะ
โอ้ ตอนนี้ไม่ได้คิดเลยครับก็แค่เลี้ยงหลานกับปลูกผักนี่ก็ยุ่งมากพอแล้ว
อืม
เออนี่นานๆได้มาเที่ยวแบบนี้นอกจากอยู่ที่ออฟฟิศก็ดีเหมือนกันเนาะแก
อืมได้มาดูธรรมชาติด้วย
เออแล้วไหนผู้ชายที่แกบอกว่ามีเยอะอะฮะฉันไม่เห็นจะมีสักคนเลยไหนยะ
แล้วตอนนี้มีคุยกับใครเป็นพิเศษบ้างไหมคะ
อะไรผู้ชายเหรอ
ไม่ในเป็ดตัวนั้นอะเหมือนคุณวาเนสซ่าเลยอะ
อะไร ไหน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  เห็นเหมือนมีผู้ชายอยู่ด้วย
ปกติเขาเป็นคนใช้อาวุธเขา
ใช้อาวุธเหรอครับ
ใช่ค่ะไม่รู้เขามีปืนหรือเปล่า
มีปืนด้วยเดี๋ยวน้องนี่นี่ไม่ใช่แฟนพี่นะ
เดี๋ยวซื้อให้ ก็ใช่เองครับ
<laughs>